อากาศมันดี จะขอนอนสักหน่อยก็บ่ได้
มันสายแล้วมัน
เดี๋ยวพาไปดูแคมตัก แคมตัส อากาศมันก็ดีเนาะ แต่นอนเนี่ย แคนตัสแคนตัสแคนแคนแคนตัส นี่ได้ไหมนะอีพอ มันเป็นอย่างนี้ น้ำปิดเลยฝนตก ปากพี่น้อง นี่นี่คือแป้งผัก ตัวเอียงก็ ให้เลยพี่น้อง
แมวมันร่วงอีนี่นะมันเป็นแมวที่ขนร่วงได้ อิหยังอีก
อร่อยกับคนหลวงผมยัง
กันนั่นแหละ
ไฮ
แม่นกองทรายเบิดละติโอ้
เออโอ้ เชฟ มาใหม่ยี่ห้อนี้เลยค่ะไปสิบเซเว่นแทนหนึ่ง แม่ว่ามีเงินเลยโอ้ยว่ามีพายอีกอะแม่
เออน่ะ
ห่วย
กินกินไปก่อน ผักกำลังปลูกอยู่
นี่สีใส่มือเลยค่ะมือ
กินดีๆกินให้มันเรียบร้อย
กู สนับสนับ พื้นดูกจรวดของโปรด อันแน่ พี่น้องเฮ็ดน้องอิงกินอะไรมันวะพี่น้องอยากกินอะไรมันวะ ยืมส่งไว้หาอ่ะ ส่งสุรินทร์จากกรุงเทพ อเมริกา
คือสิมักเนาะแนวเส้นๆนี่
มักเลยเนาะเขาเป็นญี่ปุ่น
เขาเป็นญี่ปุ่น
คนไทยแต่กตัญญู
วิญญาณกุ้งนั่นนะ คืองามแท้มื้อนี้
นั่นเป็นขนมปังมาหลอกกัน ให้ลูกดิ ลูกดิ
บ่
ผ่านให้ลูกดิผ่าน
ฟ้าวกิน
ผ่าน ผ่านประเทศ
มื้อนี้คือนอนตื่นสาย
ยังไงเลยนะ เขาเขาแคบเขาเขาเริ่มซื้อสายเลยวะ
เข้าแคมป์
อืม
คืออิหยังบ่เข้าใจ
เพราะนั่นคือไปเจอหนูอยู่ป่าอะไรน้องเขาเข็มนี่น่ะ
โอ้ย จะแม่นจินตนาการสูเนาะอิงเนาะ
ห้าสิบหกมิลนี่พา เร็วเร็วทุกพัน เดี๋ยวว่าพัน
ตั้งใจกินเอากินตั้งใจกินให้มันแล้วมันจบ มันพี่แล้วล่ะนะ คืองามแท้มันนี่
มันงามเหรอ
ขี้ลายแม่นบ่ คือใส่มือ
เรา ข้าวอะไรมาเนี่ย
คือใส่มือคือบ่ใส่กระสอบ
บอ
มันเป็นหยัง ไผก็สิอยากกินนำมึงขี้ศอกจุ่มมาม่าล่ะน่ะ
เรียบ เอาวะ เหลือข้างล่าง
โอ้ยดูดไม้ดูดมือเด้
แม่ ชื่นใจ
อย่าเฮ็ดดีดีลูก
มีอีกปะ
อิหยังลูก
เนี่ย กุ้ง เอาน้ำข้ามผู้ชายน้ำข้ามผู้ชาย
อิ่มแล้วติ มันบ่แม่นข้าวปุ้นแม่นบ่ สิปิดคลิปแล้วติ
อิ่ม
อ้าว ล่ำลาพี่น้องซะ
สวัสดีค่ะ
ฝากช่องนำ
<laughs> แม่ หนูถามแน่ เป็นหยังปกติเครื่องบินมันมาได้มื้อนี้มันคือบ่มา
ก็เขาเคอร์ฟิว
เคอร์ฟิวแล้วคนอื่น คนจากกรุงเทพเขาคือออกมาได้
เขาสิออกมาได้หม้องใด
เข้ามา อ่ะก็แม่บอกรู้ว่าแม่นติ
บอกไผมา เขามาเขาก็สิถูกตรวจตลอดทาง ไปโอเค สวัสดีค่ะ ฝนสิตกละ
กินไปกวาดเลยแล้วมันหมดจอนกิน
เออ ล้างไม้ล้างมือ ส่ำนี้แหละ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพึ่ง
เบื่อมันเด้พี่น้องเอ
สวัส้ดีค่ะ
ย
ก้มกับหัว